ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ชาวควาบีบิวทุกคนวันนี้บีบิวจะมา reaction นะคะ กับตัวอย่าง The Meg 2 The Trench นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างแรกกันเลยดีกว่าค่ะ 3 2 1 ได้ข่าวว่าเรื่องเนี้ยถ่ายทำในไทยด้วยนะคะ ทะเลอะ ยาวนาน 65 ล้านปี มันยอมไม่เบอร์นั้นเลยเหรอวะ หนึ่งสายพันธุ์ ของโลกของโลกโลกโลกไม่ใช่โลก ทีเล็ก ทีเล็กลงทะเล โอเค หนังเรื่องนี้น่าจะกาว ปล่อยใจจะ เมก คาบทีเล็กไปกิน
Jonas, we need your help. We're detecting increased aquatic activity 25,000 feet deep in the trench.
ร่องสมุทร
It's an ancient ecosystem untouched by man.
ระบบนิเวศดึกดำบรรพ์ ที่มนุษย์ไม่
Whatever is down there is trying to make its way to the surface.
เคยเข้าถึงนะครับ เออ
This is a bad idea. Just a little bit.
ลงไปเดินกันอย่างนี้เลย ชิวๆ เฮ้ย ปลาไหลกินหัวไปแล้ว
We've got company.
We got company
That's the biggest meg I've ever seen.
น
Biggest meg anyone's ever seen.
ี่ แล้วดูหน้าเม็ก
That's the apex predator.
Everybody make it to the station!
เออ ว้าย
Three massive megs and who knows what else.
นี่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 ทะเลไทย ทะเลไทย มีพังงาภูเก็ต
What happened last time?
โอ้
You don't want to know.
คือเมื่อกี้
Go, go, go!
ฉากถีบอะ เราถึงขั้นที่ถีบฉลากมาแล้วเหรอ เมกอะเมกะโลดอนอะ
You can relax. This place, Meg-proof. I mean, Jonas was always afraid of this, but I was also thinking.
เออ ว้าย โคตรโม้เลย โตขึ้นมาโอ้ โห หมอจัด คือไอ้เท้ายันฉลามอะบีบิวเคยเห็นแล้วเว้ย มันเลยแบบไม่ได้ว้าวมาก แต่พอไอ้ร่องเจ็ตสกี ขี่เจ็ตสกีขึ้นมาแทงเม็กโอ้โหสุดยอดโอ้โห ยอมใจว่ะ ยอมใจจริง ยอมใจจริง ก็สำหรับ Meg 2 The Trench Meg 2 อภิมหาโคตรหลามล่องร่องนรก ก็น่าดู โอ้โห ชื่อไทย ทำไมช่วงนี้ชื่อหนังเรียกยากกันซะเหลือเกินสำหรับบีบิวอะ ใช้ได้เลย ไม่ได้มีอะไรที่แบบ เฮ้ย มันดูแย่หรือมันดูไม่ดีอะไรเลย รู้สึกว่าเออโอเค enjoy คือ enjoy มาก เพราะว่าพอเราเห็น T-Rex ลงทะเล แล้ว เม็กมาคาบ โอเค รู้เรื่อง ปล่อยใจจอยเป็นนั่งสนุก เพราะว่าภาคแรกอะค่ะ พี่โจนัสของเราเนี่ยนะคะ เขาต่อยเม็กไปแล้วค่ะ การที่เขาเอาเท้ายันเม็กนั้น เป็นเรื่องปกติมาก แบบมากเลย ก็เป็นว่าไปติดตามกันได้นะคะ 2 สิงหาคมนี้ในระบบปกติระบบ 4DX Screen X นะคะ แล้วก็MX 4D แล้วก็มี Sigma ด้วยนะคะ เรียกว่าทุกโรงภาพยนตร์ที่เป็นระบบพิเศษ ไปดูได้ฉลามแบบจุกๆ เหมือนกระโดดเข้ามาแบบงับหน้าเราเลยนะคะ แล้วก็ไปดูพี่โจนัสเขาเอาเท้ายันเม็กกันนะคะ กับ Meg 2 อภิมหาโคตรหลามร่องนรกนะคะ 2 สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ค่ะ และถ้าใครนะคะ มีความคิดเห็นเหมือนหรือแตกต่างกับบีบิวอย่างไรสามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามบีบิวให้ครบทุกช่องทางนะคะ พิมพ์คำว่า AQUABBIEW ค่ะ มีทั้ง Facebook YouTube TikTok IG ให้ติดตามกันยังไงก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ